อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องชาเย็นสักแก้วแล้วไหมคะ ชีวิตช่วงนี้ติดชาเย็นมาก แบบว่าสามารถกินได้ทุกวันเลยอะเพราะว่าเวลาที่เราได้กินชาเย็นหรือว่าน้ำหวานอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เรารู้สึกสดชื่นรู้สึกมีแรงขึ้นมาเลยอะแต่ว่าการที่เราดื่มน้ำหวานทุกวันแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อสุขภาพอะไรหรือเปล่านะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา ปั้นมูล นิสิตจากภาควิชาจิตวิทยา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องภาวะเสพติดอาหาร หรือว่า Food Addiction กันค่ะ ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเนี่ยชอบทานอาหาร มื้อเดิมๆซ้ำๆ ทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยอะการทานอาหารอร่อย แล้วก็มีหน้าตาน่ารับประทานเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขคล้ายๆกับการเสพสารเสพติดอย่างเฮโรอีนหรือโคเคนอะไรพวกนี้เลยค่ะ โดยอาหารรสชาติอร่อยในที่นี้นะคะ จะหมายถึงอาหารที่ประกอบไปด้วยน้ำตาล น้ำมัน แล้วก็เกลือปริมาณมากค่ะ โดยเราจะสังเกตได้ว่าอาหารที่มีรสชาติหวานมันแล้วก็เค็มจัดเนี่ย มักจะเป็นอาหารเมนูโปรดของใครหลายๆคน อย่างเช่น เครื่องดื่มกาแฟ โกโก้ชาเย็น หรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ด หรือที่ฮิตช่วงนี้ก็จะเป็นหม่าล่าทั่งอะไรแบบนี้ค่ะ การที่เราได้ทานอาหารหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็รสชาติอร่อยเนี่ย มันส่งผลทำให้ร่างกายของเรานะคะ หลั่งสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดปามีนออกมา เมื่อสารโดปามีนมีการหลั่งมากขึ้นหลังจากที่เราได้ทานอาหารอร่อยไปเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อระบบการให้รางวัลของสมอง หรือว่า reward system ค่ะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกได้แทบจะทันทีเลยว่าเราอยากจะมีความสุขกับอาหารชนิดนั้นอีกครั้งหนึ่ง ความสุขจากการทานอาหารเนี่ยอาจมาทดแทนความรู้สึกอิ่ม แล้วก็ความรู้สึกพึงพอใจ ทำให้เราสามารถทานอาหารต่อไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าเราจะอิ่มแล้วก็ตามนะคะ แล้วภาวะเสพติดอาหารมันอันตรายยังไง เมื่อเราอยู่ในภาวะเสพติดอาหารนะคะ มันก็จะทำให้เราสูญเสียการควบคุมพฤติกรรมการทานอาหารของเรา ซึ่งก็จะส่งผลกระทบมากมายตามมาเลย โดยเฉพาะส่งผลกระทบต่อสุขภาพเรื้อรังนะคะ อย่างเช่นอาจจะทำให้เป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และก็ความมั่นใจในตัวเองกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ และอาจส่งผลกระทบรุนแรงถึงขั้นเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรอีกด้วย และเราจะหลีกเลี่ยงภาวะการเสพติดอาหารได้ยังไง สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการเขียนลิสต์รายการอาหารที่ เราควรหลีกเลี่ยง หรืออาหารที่มันกระตุ้นทำให้เรารู้สึกอยาก แล้วก็ list อาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อาหาร healthy ที่เราสามารถทานได้นะคะ เมื่อเรารู้สึกอยากทานอาหารอะไรสักอย่าง ก็ให้ย้อนกลับมาดู list นี้เพื่อที่จะเป็นการย้ำเตือนเราอีกรอบนึงว่า อาหารอะไรที่เราควรเลี่ยง แล้วก็ มี choice อะไรบ้างที่ดีต่อสุขภาพของเรา 2 นะคะ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ เนื่องจากกาแฟนะคะอาจจะทำให้ร่างกายเราอยากดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือว่าของหวานได้ แล้วก็การทานคาเฟอีนที่มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดความวิตกกังวล แล้วก็ทำให้ลงเอยด้วยการทานอาหารตามใจตัวเองเพื่อปลอบประโลมจิตใจให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะ ข้อ 3 ทานอย่างมีสติ ตระหนักถึงทุกๆอย่างที่ทานเข้าไป คำนึงถึงปริมาณน้ำตาล ปริมาณไขมัน แล้วก็แคลอรี่ เนื่องจากอาหารทุกอย่างที่เราทานเข้าไปนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพของเราไม่ว่าจะในทางบวกหรือทางลบก็ตาม ข้อ 4 นะคะหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีหนึ่งอย่างของการออกกำลังกายเลยเนี่ย ก็คือความเหนื่อยหลังจากออกกำลังกายค่ะ เนื่องจากความเหนื่อยนั้นจะคอยย้ำเตือนคุณเวลาที่คุณอยากทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ ประมาณว่าถ้าเรายังทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์อยู่ เราอาจจะต้องมาจบที่การออกกำลังกายที่แสนเหน็ดเหนื่อยแบบนี้อีก สุดท้ายนี้นะคะ ความอยากอาหารถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าความอยากอาหารนั้นเกิดขึ้นมากเกินไป แล้วก็เริ่มที่จะยาก ในการหักห้ามใจตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งถึงภาวะการเสพติดอาหารก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจจะใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด ดังนั้นการที่เราเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติหวาน มันหรือเค็มจัด ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของคุณค่ะ ดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ